ผึ้งเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมอินทนิลมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ เป็นขนมไทยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่หาทานยากมากๆนะคะ และที่สำคัญอร่อยและทำง่ายด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำของตัวขนมอินทนิลได้เลยนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อนๆสามารถทำกินหรือว่าทำขายได้เลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของตัวกะทิกันก่อนนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไป เติมเกลือลงไป แล้วก็เติมน้ำมะพร้าว จากนั้นนะคะตามด้วยหัวกะทิแล้วก็เติมใบเตย ใบเตยจะช่วยทำให้หอม คนผสมให้น้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ เราจะต้มแค่ให้มันร้อนไม่ต้องให้เดือดนะคะ จากนั้นปิดไฟค่ะเดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปแล้วก็น้ำเปล่าลงไป จากนั้นนำไปปั่นนะคะ เพื่อจะทำเป็นน้ำใบเตย น้ำใบเตยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมของตัวแป้งมีน้ำตาลทรายนะคะ มีแป้งมันแล้วก็น้ำใบเตย เดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งกันนะคะ เติมน้ำตาลทรายลงไป เติมแป้งมันลงไป จากนั้นนะคะ เอาตัวน้ำใบเตยลงไปผสมกับตัวแป้งนะคะ แล้วก็คนผสมให้ตัวแป้งนะคะ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันก่อน พอละลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วให้เติมน้ำใบเตยส่วนที่เหลือลงไปผสมกับตัวแป้ง ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามากวนนะคะ เปิดไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ กวนไปสักพักแป้งมันเริ่มจับตัวเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ พอมันข้นมากๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะ เอาน้ำใบเตยนะคะ ที่เราคั้นเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปผสมแบบนี้แล้วก็ทำการกวนต่อนะคะ มันจะกวนได้ง่ายกวนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ เราจะกวนจนตัวแป้งนะคะ มีความใสขึ้นแล้วก็มีความเหนียวเหนบหนับขึ้นมานะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งของเราเห็นไหมว่ามันจะมีความใสขึ้นหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะกวนต่อไปอีกสัก10 นาที เพื่อต้องการให้ตัวแป้งมีความเหนียวเหนบหนับมากกว่านี้ ตอนนี้แป้งของเรานะคะ เหนียวเหนบหนับแล้วก็ใสขึ้นแล้วปิดไฟนะคะพอปิดไฟแล้วเรายกแป้งลงมา ตั้งให้มันคลายร้อนนิดนึงก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยเอาไปใส่ในตัวถุงบีบนะคะ ใส่ในถุงบีบมันจะบีบได้ง่ายนะคะ แล้วก็ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดตัวแป้งนะคะ ลงไปผสมกับตัวน้ำกะทินะคะ ตัดปลายถุง แล้วก็ตัดตัวแป้ง ลงไปผสมกับตัวน้ำกะทิแบบนี้นะคะ มันจะตัดได้ง่ายมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมอินทนิลที่ทานคู่กับตัวกะทินะคะ แบบนี้นะคะแต่สำหรับตัวผึ้งแล้วนะคะ ผึ้งชอบผสมธัญพืชต่างๆ ผลไม้ต่างๆ ลงไปด้วยนะคะ มันจะทำให้ตัวขนมไทยดูน่าทานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกตาลนะคะ มะพร้าวอ่อน แตงไทย ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะ ผึ้งก็ใส่มะม่วงลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนผสมให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมอินทนิลของผึ้งนะคะ ผึ้งก็จะใส่ทุกอย่างลงไปที่อยากทานนะคะ มันทำให้ดูน่าทาน และที่สำคัญเพิ่มประโยชน์ให้กับขนมไทย แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยดูน่าทานมากขึ้นนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วย นี่นะคะ ตัวกะทินะคะจะมีความหอมของตัวแตงไทยนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวานมาก จะทานคู่กับน้ำแข็งก็ได้นะคะ ส่วนตัวแป้งนะคะ จะมีความเหนียวหนึบหนับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ หรือสามารถทำขายสร้างเป็นรายได้ได้เลยนะคะ ผึ้งก็ฝากกดติดตามช่อง